ออกเนี่ยนะแววต้องเอาให้เต็มเนี่ย
ครับ เขาบอกว่าตอนออกเนี่ย
ออกมาแล้ว
มันต้องอย่างนี้สิว่าออกอย่างนี้รู้ว่าสู้ไม่ได้จะออกให้สะใจออกให้สะใจแสดงว่าเสียตานตกใจเสียตานได้ยินบอกผายบทผายเบียดเจอใครไม่เจอเจอเรือนายกโบริ่งนี่ว่าสิงห์รังสิตอร่อยผายบี้กันมาผายบี้กันมาไม่ธรรมดาไอ้ตัวนี้อันตรายล่องน้ำเงินเรือตาหวานหวานทีมงานน่าจะเป็นเขลางนครหรือเปล่าไม่รู้ผายบทผายเบียดมองตามสายตาเอาเลยพอล่องน้ำน้ำเงินว่ายังไงสิงห์รังสิตประคองแล้วเพชรดารารู้ตัวไม่ลองแต่ถ้าพายอย่างนี้อาจารย์อีทบอกว่าอาจอภัยโทษนะจ๊ะจะบอกให
ก็ถือว่าไม่เป็นไรครับวันนี้ในนามเพ็ชรดาราครับสู้มาประมาณ100
้
เมตรสู้ประมาณ100 เมตรแต่สู้ไม่ได้ก็ถอนอู่ครับแต่ยังพายอยู่ยังพายอยู่ยังไม่ท้อยังไม่ถอยยังไม่ท้อยังไม่ถอยครับสิงห์รังสิตวันนี้ไม่ธรรมดาครับถ้าดึงจะตกการดึงจะตกการโยกนั้นตัวนั้นไม่ธรรมดาครับไม่รู้ว่าสีพายนั้นมันจุดีเหลือเกินมันจุดีเหลือเกินครับสิงห์รังสิตพายแรงแซงดีแล้วดีแล้ว
ว่าแล้วก็หนีมาแบบสบายใจไทยแลนด์ครับหลังจากที่อัดกันมาประมาณ200 เมตรต้นๆ200 เมตรต้นๆพอสู่ระยะไปสู่ระยะไปนั้นเพ็ชรดาราก็บอกว่าสู้ไม่ได้สู้ไม่ได้จริงๆครับไล่บี้ไล่บี้ในนามสิงห์รังสิตไม่ทันครับก็ปล่อยให้สิงห์รังสิตค่อยๆดึงสโตกแล้วก็พาเรือหนีมาแล้วหนีมาแล้วสิงห์รังสิตหนีมาประมาณครึ่งลำเรือครับเพ็ชรดาราก็ยอมครับแล้วปล่อยให้สิงห์รังสิตหนีเข้าเส้นชัย
เส้นชัย
ครับกรรมการตัดสินล่องน้ำน้ำเงิน สิงห์รังสิตเป็นเรือชนะ สิงห์รังสิตเป็นเรือชนะครับพี่น้อง
ครับถ้าพายอย่างเงี้ยอาจารย์อีทบอกว่าให้อภัยเพราะมันพายเต็มที่